Oh, look at that. From Aftermix, we've got none other than Frank Buck. The other drivers must be very nervous. Chins up, lads. Maybe he'll have an off day.
น่าจะยากครับ เพราะว่ารถคันนี้มัน อืม ยิ่งเร่งยิ่งยกอ่ะ พอมันยกล้อมันทำความเร็วไม่ได้อ่ะ มันไม่ติดถนนเลยอ่ะ เครียดดิ เครียดเลย แรงกดไม่มี ไอ้ฝ่ายเชิญจูป้าอย่างเงี้ย เอาอะไรไปสู้เขาวะ ความรอบที่สองนะครับ มันไม่เหมาะกับแดกเลยเว้ย ทำไงดีวะ